ร้อยแก้วไขให้มันแฟนพี่เบสนะลูก ไขให้มันแฟนพี่เบสนะลูก
ตรงๆ
ผมนั่งทำอุปกรณ์เมนินอนเลยครับจ่า
อยากไขก็มาแอร์ไขให้มานั่งอยู่อย่างเงี้ย พอหนูช่วยป้าก็บอกว่าช่วยอะไรไม่ได้เรื่องพอหนูไปนั่งพักป้าวะไม่เห็นช่วยป้าเลยเนี่ย
เหมือนเดิมรักเหมือนเดิมรักจริงๆรักจริง
ป๊าป๊าทำอะไรคะป๊าป๊าดุใช่ไหมว่าเลยแกเอาแต่เล่นใช่ไหม
ใช่ครับมาป้าดุไปป้าดุไปป้าไม่ดุแล้วป้าไม่ดุแล้ว
ดุทำไม อ่ะ
อาบูเลโต
ป๊าป๊าเร็วๆป๊าป๊า
ถือมาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆไปขอว่ามาส่งเยอะแยะแบบนี้เนี่ย
สวัสดีครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ
ร้อยแก้วอะไรเรียค่ะและนี่คือช่วงร้อยแก้วแกะกล่องค่ะ
ร้อยแก้วอาจจะแบบคิดว่ามันคืออะไรใช่ไหม
คือบันได
ไม่ใช่
ก็ป้ามีบันไดพอวางแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ปีน
แล้วทุกคนเห็นร้อยแก้วใส่ชุดเต็มยศอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ครับคือ
ถลายบอร์ด
เซิร์ฟสเก็ตอันใหม่ของเรา
อันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับผมเล่นได้สองคน
ร้อยแก้วจะได้ SURF SKATE ยักษ์
ใช่ เย้
ไม่ใช่ลงไปโหย โต๊ะนี่ท่าใหม่ของป้าเอง เอาไปเก็บพอครับวันนี้ปิดคลิปครับตกใจกันไปหมดโถ่เอ้ยนี่ว่าอะไรโต๊ะนี่ท่าใหม่ครับ
ป้าเป็นพ่อบ้านใจกล้า โอ้น้ำบางก็จะ
อยากจะรู้ใช่ไหมว่านี่คือโต๊ะที่ท่าใหม่ป้าเป็นยังไงใช่ไหมไปเอากรรไกรมาเดี๋ยวจะตัดให้ดูอ่ะ
ไปออกเร็ว ตอนนี้ทำอย่างนั้นก็
ไม่ได้
สุดเพดานแล้ว
ไม่ได้แล้วเอามันติดเพดานนะ
เราก็วางนอนสิ
เอาวางก่อนเหรออ๋อทำไมมีน็อตเยอะอย่างเงี้ย
ประกอบเลยจ้า
แล้วก็ไม่ได้เอาไขควงไฟฟ้ามาด้วย
อ่ะหนูจับไว้
จับไว้นะ
เฮ้ย
ว้ายล้ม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 
เฮ้ย มือออกก่อนสิ จับไว้
เนี่ยหนูล็อกเลยล็อกเลยนี่
ทำอะไรอ่ะ
มัดลูกแล้ว
เพื่อนๆพอจะเดากันได้หรือยังคะว่ามันคืออะไรสำหรับร้อยแก้วคิดว่ามันเป็นกระดานโต้คลื่นอันใหม่ค่ะ
Resurf Skate Supply นี่คือข้อต่อของไดโนเสาร์
มันไม่ใช่ข้อต่อไดโนเสาร์หรืออะไรทั้งนั้นมันคือที่วางเชือกไดโนเสาร์
มันคือ เอาใช่ครับอันนี้เราสั่งมาให้ร้อยแก้วก็คือที่วางเขี้ยวไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวเราวางพาดไว้ก่อนนะครับ
รู้เรื่องจากใคร แป๊บนึงอย่าเพิ่งหนูขอเก็บหนูจะเก็บป้า
หนูเก็บหนูเก็บอ่ะ
จืด
ร้อยแก้วเป็นมัมมี่ไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอาออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว
เป็นหนอนไปแล้ว
และนี่ก็คือชั้นวางเซิร์ฟสเก็ตอันใหม่ของร้อยแก้วค่ะ
คือตอนนี้มันมีปัญหาแล้วเราจะต้องมาหาทางกันหน่อยว่าประกอบแบบไหนแล้วนี่ไงมันมีรูน็อตมาให้อย่างนี้
ป๊ามีเครื่องมือไหมล่ะ
ไขควงอะไรก็ไปเอาไขควงให้ป้าหน่อยไปไขควงป้า
ไขควงมาแล้วค่ นิ่ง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 
ไขควง
ก่อนอื่นเราต้องแทงน็อตเข้ารูนี้ก่อน โห
ฟ้าแล้วมันมีเกะมันมีกี่ชั้นอะเนี่ย ไหนดูนับสิ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก
มีทั้งหมด6ชั้น
ใช่ค่ะ
บกชั้นนะครับผม
เอานับใหม
7 ชั้น
่
1 2 3 4 5 6มี7ชั้นค่ะนี่ก็7ชั้นเลยเหรอป๊าป๊า
โอเค ใช่
อย่างนี้เราก็สามารถวางเซิร์ฟสเก็ตได้ตั้ง7ตัวเลยนะป๊าป๊าแต่ถึงไรแก้จะมีเยอะแค่ไหนแต่ไรแก้ยังอยากให้ป๊าป๊าซื้อเพิ่มอยู่ค่ะก็เลยซื้อมา7ชั้นเลย
ใช่ แล้วถ้ามันไม่พออ่ะ
ก็ให้ป๊าสั่งเพิ่มไงคะแล้วก็ ซื้อเซิร์ฟสเก็ตตัวใหม่ให้ไรแก้ด้วย
นี่ครับ เราวันนี้เราไม่ได้เอาไขควงไฟฟ้ามา
หนูจะทำหนูจะทำหนูจะทำ
เพิ่งอย่าเพิ่งยกก่อนยกก่อน แล้ว
ได้เรื่องไหมเนี่ยพ่อลูก
ร้อยแก้วไขให้มันแฟนพี่เบสนะลูก ไขให้มันแฟนพี่เบสนะลูก
ตรงตรง
ร้อยแก้วไขให้มันแฟนพี่เบสนะครับเมื่อกี้ใครไม่ได้ยินนะครับร้อยแก้วไขให้มันแฟนพี่เบสนะ
ตรงตรง
ปลายน็อตผมอยากเอาไอ้ตามมือแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปาดูก่อน ความจริงนะครับถ้าผมประกอบคนเดียวนะครับเสร็จไปแล้ว
แล้ว
ขึ้นมาดิ ขอวัดหน่อยขอวัดหน่อย
แผ่นไหนกันแน่เนี่ย
แผ่นไหนวะเนี่ยงงแล้วเนี่ย
ชีมองว่าตัวเองเก่งไอ้ผิดด้านตอนนี้คิดว่าตัวเองเก่ง
ไหนบอกว่าทำเองเสร็จไปแล้วไง
ใช่ เนี่ยถ้าไม่มีหนูก็ไม่มีคนปวดป้าหรอก
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าเอาเลยร้องเพลงสิร้อยแก้วผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
จะหมุนห้ามยุ่ง
ตรงๆมันต้องอย่างนี้ไม่ใช่ไขไม่สวย ความจริงไม้ตัวนี้ประกอบไม่ยากนะสีมันดูแบบนี้เป็นไงร้อยแก้วสวยไหม
สวยมากมันดูคลาสสิกทำไมไม้มันดูคลาสสิกแบบนี้ล่ะป๊าป๊า
ตอนนั้นป้าเอามาป้านั่งใส่ไม้ใส่ไม้ใส่ไม้เลยเพื่อให้มันออกมาเป็นสีนี้
ฝีมือป๊าป๊าไม่ได้จะทำได้ขนาดนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้
ไม้ไป
bush bush bush
คือมันเบาครับมันเบาเห็นอย่างเงี้ยนึกว่าหนักนะปอยเดี๋ยวป้าจะอัดน็อตเข้าให้ก่อน
ฮะ
เอาตรงนี้ดันไว้ แล้วแกน็อตไปเอาน็อตมา
แม่ไปเลย
แม่ไปเอาน็อตมา
อ่ะน็อต
ปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อน
ได้ของดีต้องอดทนจำไว้อยากได้ของดีต้องอดทนอยากได้ของดีต้องอดทน
แล้วแกมาไม่ได้แล้วแล้วแกนั่งมานั่งดีๆถอยมาถอยมา ต้องนั่งพิงด้านล่างไว้ให้ป๊าป๊าได้เป็นฉากเอาก้นดันไว้อย่างเงี้ยจบแล้วอย่าเพิ่งพิงมาแรงพิงธรรมดาพอ
ร้อยแก้วบอกสิ
จบแล้วนั่งแค่นั้นแหละมีประโยชน์แล้วลูก
ดามไว้อีกใช่ไหม
ใช่ ดูนะครับ
ร้อยแก้วช่วยติ๊กตลอดเลยอ่ะ
ใช่ของร้อยแก้วเขาด้วย
เขาตั้งใจ ดูเขาช่วยมากเลยอ่ะ
เขาอยากได้มากเขาก็เลยแบบช่วย
ช่วยคอยจับ หนูต้องมาช่วยป๊าป๊าจับนี่ที่วางของหนูหมดเลย
ก็ดูทำ
หนูจะมาไปนั่งเล่นเกมได้ยังไงคะ หนูต้องมาช่วยป๊าป๊าเข้าใจไหมลูก
พอหนูช่วยป้าก็บอกว่าช่วยอะไรไม่ได้เลยพอหนูไปนั่งพักป้าว่าไม่เห็นช่วยป้าเลย
เนี่ยมันช่วยอย่างเงี้ยถึงบอกให้มันไปนั่งไงเมื่อกี้มันช่วยแบบเนี้ยบอกไปนั่งตรงนู้นเนี่ยช่วยจับดีๆสิ
ช่วยจับไม่ใช่ช่วยซนดิ
จับแล้วจับอยู่ อยากไขก็ไม่ไขให้มานั่งอยู่อย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยวให้ไขเดี๋ยวตรงนี้มือมันติดเดี๋ยวขึ้นข้างบนชั้นสองแล้วง่ายหน่อยมาเลยมาเร็ว มาเรียกช่วยป้าได้แล้ว
หลับไม่สนหลับหลับ มาช่วยป๊าป๊าได้แล้วค่ะ ร้อยแก้วช่วยป๊าป๊าหน่อยเดี๋ยวป๊าป๊าบ่นอีก
เสร็จไปแล้ว2ชั้นค่ะเหลืออีกแค่ชั้นเดียวก็จะเสร็จแล้ว และอันนี้ก็คือยี่ห้อของเขาค่ะ
กลับด้าน เหมือนเดิมรักเหมือนเดิมรักจริงๆรักจริง
ป๊าป๊าทำอะไรคะป๊าป๊าดุใช่ไหมว่าเลยแก้วเอาแต่เล่นใช่ไหม
ใช่ก็มา ป้าดุไปป้าดุไปป้าไม่ดุแล้วป้าไม่ดุแล้ว
ดุทำไม อ่ะ
ป้าผู้ให้โนหนึ่งป้าไม่ดุแล้วนะ โดนว่าหน่อยเดียวดุร้องไห้เลยอย่างนี้เดี๋ยวไปช่วยประกอบตัวนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวชั้นวางปุ๊บแล้วเดี๋ยวเนี่ยเหลือบๆมอง เดี๋ยวป้ามีของเล่นอื่นให้อีก
อ่ะยิ้มเดี๋ยวมีของเล่นอื่นให้ยิ้มหน่อย โอ้โห
ร้อยแก้วซื้อได้ด้วยของเล่นครับ
คนเก่งของแม่
เอามา
<laughs> ยิ้ม Resurf นี่ไงเห็นไหมเรียกปุ๊บก็มาปั๊บ
เดี๋ยวอย่าดึงลงอย่าดึงลงรูมันไม่ตรง
ใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราหันใหม่กัน โอเคเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับชั้นวาง SURF SKATE ของร้อยแก้วอันนี้คือชั้นวาง SURF SKATE 7 ชั้นยี่ห้อ Resurf นะครับเราเลือกลายนี้มาเป็นลายแบบดูวินเทจนะครับ คือจริงๆยังมีการถกเถียงกันกับร้อยแก้วร้อยแก้วอยากได้สีอะไรตอนนั้น
ฮะ
อยากได้ชั้นสีอะไรนะ
สีดำ
แต่แบบเราก็รู้สึกดำมันดำจังเลยอ่ะก็เลยอยากได้สีนี้ก็คือเป็นตัวกลางๆระหว่างเรากับร้อยแก้วนะครับก็จะเป็นสีไม้ออกแนว
โอ๊ยโอ๊ย
เจ็บเลยเจ็บเลยไม่ง่ายปวนไปปวนมาเจ็บเลยตอนนี้ร้อยแก้วมี SURF SKATE หลายอันแล้วครับมันก็เลยมีเป็นที่มาของการมีชั้นวาง SURF SKATE
ตอนแรกเธอบอกว่าตัวแรกบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อ SURF SKATE ให้ร้อยแก้วไว้เล่นสักตัว
ใช่ ใช่
แล้วผ่านมายังไม่ถึงครึ่งปีเลยงอกมายังไงก็ไม่รู้
ก็นี่ครับ Surf Feeling ตัวแรก ใช่แล้วหลังจากนั้นก็เกิด SURF SKATE ขึ้นมาอีกหลายตัวขึ้นไปอันนี้ก็เกิดจากความชอบแล้ว
อ่ะแล้วอย่างนี้สั่งซื้อที่ไหนอะไรยังไง
สั่งซื้อครับไม่ยากครับนี่ครับ Resurf นะครับพิมพ์ตรงนี้เข้าไปเลยใน Facebook
แฟนเพจ
นะครับ Facebook Fanpage เข้าไป
ในตอนนี้เลยก็ว่ามีชั้นวางเซิร์ฟสเก็ตอันใหม่แล้วแล้วแก้วขอบคุณป๊าป๊าด้วยนะคะฉันเลยแก้วไปวางอยู่อย่างเดียวเลยก็มองไม่ถูกว่าเลยแก้วจะเล่นตัวไหนเพราะว่ามันเป็นหลายอันกัน
ยาวเลย
ป๊าป๊าแต่เลยแก้เห็นว่ามันมีอยู่ชั้นหนึ่งนะคะซื้อให้ถอยให้เลยแก้อีกสักตัวนะเลยแก้จะได้ complete คนหน้าป๊าป๊าขออีกตัวนึงมันจะได้เต็มชั้นนะคะป๊าป๊า
ไม่ได้แล้วลูกร้อยแก้วเยอะแล้ว
เทพบุตรของหนู เทวดาของหนู
โอ้โห อย่าไม่อยากเป็นเทวดายังอยากเป็นคนธรรมดาอย่าเพิ่งเป็นเทวดา
พระเอกของหนู
ถ้าป๊าเป็นเทวดาแล้วก็
พระเอก
จบเลยมาหอมทีนึง
และนี่ก็คือชั้นวาง SURF SKATE ของร้อยแก้วนะคะ สวยไหม ถ้าใครชอบชั้นวาง SURF SKATE ของร้อยแก้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบายมาดูกันว่าป๊าจะซื้ออะไรให้ร้อยแก้วต่อไป
พอแล้วมั้ง จะเอา
พ่อร้อยแก้วแกะกล่องร้อยแก้วแกะ
แล้วก็แก้วก็แกะไปที่กล่องมันจะมาเกี่ยวอะไรกับป๊า